วันนี้ลูกค้ามาออกรถ อาร์ สิบห้า นะครับ พี่ตี ซื้อสดเลย อันน่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยลูกค้าแนะนำตัวดีดิ แนะนำตัวแนะนำร้านมัน
นี่ครับ
เออ
ทีนี้ ถ้าใครต้องการรถก็มาอุดหนุนกันได้นะครับบังใจดีครับ
เออ
เอ ตาขี้เล็กใช่ไหมดอน
ปากกี้เล็กเออตอนกี้เล็กอ่า
ดอนขี้เล็กเออส่งค่าแถวสายอินนะครับ
อืม แล้วโจเสือดิ นี่อันลังอันลัง อือหือ
ใจดีเต็มเสื้อกันตัวนึง
อ่า อันนี้ออกรถไหม
ฮะ
ออกรถได้ไหมนี่
อ่าซื้อมาครับ
เออ คันนี้คันนี้เลย เลือกงามยามดี วันนี้ วันที่มีตังค์ เลือกดี เออ รถดีๆกับ
ไม่จับไม่จับ ไปบ้าง
เอาครับก็อะไรดีๆ มาพบกันตรงกลาง